เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ Tiger 2 Car นะครับ ก็มี Fortuner นะครับ สีฟ้าน้ำทะเล หรือว่าสีน้ำเงินนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ สีฟ้าหรือน้ำสีน้ำหรือสีน้ำเงินก็ได้ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 3.0 4 wheel drive นะครับ และเป็นเกียร์ธรรมดานะซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกียร์ธรรมดาละ แล้วก็ต้องการเอาไปแต่งนะแต่งซิ่งแต่งลุยอะไรเงี้ย มันจะทำอะไรได้มากกว่านะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ถามว่าหายากไหมก็ค่อนข้างหายากนะครับ ในท้องตลาดเพราะว่า ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย จะมีแต่เกียร์ออโต้ซะมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบสีฟ้าด้วยนะครับ ก็ผมว่าเหมาะเลยนะครับตอนนี้ นะฮะ ก็ สภาพโดยรวมนะครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายนอกกันนะครับลืมบอก รถคันนี้ปี 2006 นะครับ เป็นปี 2006 เนาะ ก็เป็นรุ่น โฉมเดียวกับวีโก้นะครับนะฮะรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับนะฮะโอเค ไปดูภายนอกกันนะ
เสียง
สภาพสีโดยรวมภายนอกนะครับ ก็ มันจะมีตำหนิอยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้เราบอกตรงๆเนาะ เนี่ยครับเขาเรียกว่ารอยข่วนนะ เป็นรอยข่วนนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้บุบเข้าไปในตัวถังนะครับ เป็นแค่รอยข่วนนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อรถคันนี้ไปแล้วอยากเก็บสีเก็บรายละเอียดตรงนี้เราก็ยินดีทำให้นะครับ ไม่มีปัญหานะ
มีจุดเดียวนะ
อ่าฮะ
โดยรวม ตัว G
ตัวนี้เป็น Fortuner รหัส G นะครับเนี่ยนะฮะ
สวยงาม
สวยงามนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราดู ต่างมุมกันนะครับ มันจะเขาเรียกว่าสีคล้ายๆสีลูไซส์ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกไหมนะครับ เวลาเรา มันจะเป็นโทนเป็นเฉดของสีน้ำเงิน สีฟ้าอะไรเหลื่อมๆกันเหมือนคล้ายๆปีกแมงทับอะครับประมาณนั้นนะครับ
สีของโรงงานนะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตัวนี้เป็นสีออกโรงงานนะ หลายๆคนเห็นสีฟ้าเนี่ยเอ้ยจะบอกว่าเป็นรถทำสีมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีออกจากศูนย์ ซื้อใหม่ก็เป็นสีนี้มาเลยนะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยเห็นกันนะหายากอยู่สีนี้นะครับ โอเค สภาพข้างนอกนะ ก็ดูละสวยงามเนาะมีตำหนิอยู่1จุดที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือรอยข่วนนิดนึงนะครับ มีแค่จุดเดียว เดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ไป แจกุญแจ ตุ๊ดๆเปิดแล้ว เปิดให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถือให้ อีกครับ
ใช่
เปิดฝาหลังไหม
เนี่ย ก็ใส่ของได้นะ
นี่ก็ อันนี้เบ
พับได้
าะพับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพับให้ดูไหม
เอาดิ
<laughs> แป๊บนึงนะผมต้องเปลี่ยน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอดีว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถ แบบอ c เซสซอรี่อะไรอย่างงี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับก็คือ น้องชายผมเองนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปนะ แล้วก็เอาห้อย
เดี๋ยวให้น้องชายผมจัดการพับเบาะให้ดูก่อนนะ
เสร็จละ ง่าย
โอเคเรียบร้อยนะ
ขึ้นให้ดูข้างหนึ่ง
อ๋อมันพับได้ทั้งสองข้างใช่ปะ
ใช่
อ๋อเบาะนี่มันพับได้ทั้งสองข้างอ่ะ เบาะจริงๆแล้วเนี่ยคือพับได้สองข้างนะแต่ว่าเราให้ดูข้างเดียวก่อนขี้เกียจนะฮะก็ <laughs> มันก็เหมือนกันนั่นแหละถูกปะ พับแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสามารถใส่ของได้ใส่จักรยานใส่ windsurf สโนว์บอร์ดก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกอย่างนะครับใครจะพับมอเตอร์ไซค์ใส่ <laughs> ก็อาจจะได้นะรถเครื่องเนาะ นะครับประมาณนี้สวยงามเนาะ โอเคปิดนะปิด
ปิดเลย ไม่เอาโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปผมจะขึ้นไปนั่งข้างในนะครับแล้วก็ดู อะไรต่างๆดูว่ารถวิ่งได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาเนาะบอกไปแล้วนะครับเกียร์ธรรมดานะขาลุยขาซิ่งนี้ขาแต่งนี่ชอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีเกียร์ four นะครับเกียร์ four จะเป็นแบบ โยกอย่างนี้นะครับ โอเค วิทยุอะไรก็เดิมๆทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็นมีพรมหน้ารถมาให้ด้วยเนาะ
สะอาดนะไม่มีรอยอะไร
คันนี้เนียบนะ นะครับ กระปุกเกียร์เนาะ เบาะ คันนี้ข้างในเนียบมากนะครับ ถ้าเทียบกับปีรถนะครับที่ หลายปีเนาะพูดตรงๆ แต่ว่าข้างในอะไรเนี่ย เขาดูแลมาดีมากนะครับ ดูแล้วยังสะอาดนะเอาละเดี๋ยวผมจะ เสียบกุญแจสตาร์ทให้ดูเนาะ ยังไม่สตาร์ทดิ เราจะดูว่ารถคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ละก็ ไม่ได้ไว้ โอเค รถคันนี้วิ่งได้ 300,000 กิโลนะครับ ถามว่าเยอะไหม ก็กับเทียบกับปีที่ผลิตนะครับ บางคนก็อาจจะว่าเยอะ แต่ว่า ถ้าเป็นรถระดับนี้นะครับ รถใหญ่อย่างนี้เนี่ยเราดูแลรักษาดีๆ เข้าศูนย์ต่อเนื่องนะครับ ก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยว ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะ เราไปดูเครื่องยนต์กันนะ โอเค โอ้ร้อน เหงื่อแตก โอ้ย
เงียบ
โอเค อย่างที่บอกนะครับ รถวิ่ง 300,000 โล แต่ว่าเครื่องยนต์ก็ยัง สภาพดีมากนะครับ ยังเนียบอยู่เนาะ ล็อก
ไม่มีอะไรแกะเหมือนเดิมนะ
ไม่มีรอยแกะ รถของเราทุกคันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเรารับประกันว่าไม่เคยผ่านการชนหรือตัดต่อตัวถังใดๆมาก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราให้ความสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นความปลอดภัยสูงสุด แล้วก็ผู้ซื้อรถเนี่ยจะได้สบายใจ เราคนขายก็สบายใจนะครับ เราให้ดูรอยน็อตนะครับ นี่ครับ รอยน็อต ทุกอย่าง เป็นสีเดิมจากศูนย์จากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นรอยน็อตใหม่น็อตหัวน็อตนะครับ สังเกตหัวน็อตมันจะไม่มีรอยแกะนะครับ นะฮะทุกอย่างเลยฝากระโปรงอะไรก็เหมือนกัน มีอะไรให้ดูอีก
เครื่องใสเลยนะ
ดูเครื่องนะครับ นี่ยังใสเลยนะ หัวเครื่องอะไรเนี่ยยังใสเลย ไม่น่าเชื่อว่ารถ แบบเขาดูแลดีมากนะครับสภาพดี นี่มาดูด้านขวาบ้าง เนี่ยครับรอยน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะรอย สียัง คือถ้าน็อตทำสีมาอะไรเงี้ยมันจะไม่อย่างนี้นะครับมันจะเป็น เราดูออก
รอยกุญแจจับ
นะครับมันยังไงนะอี
รอยกุญแจจับ
ใช่มันจะเป็นรอยประแจครับรอยประแจจับอะไรเงี้ยมันจะไม่เดิมๆอย่างนี้นะครับ เพลทลืมถ่ายเพลทเนาะนี่ ครับนี่เพลท นะ แผ่นเพลทแผ่นอะไรก็ยังเดิมๆนะครับ ซึ่งมั่นใจว่ารถของเราเนี่ยไม่เคยชนมานะสบายใจได้นะครับ โอเค ขั้นต่อไปเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวไปตัดนะนี่นะ เอ้ยต้องบิดค้างไปเลย เอาไหม เอาไหม หนึ่ง เดี๋ยวเราเป็นหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วตัดนะหนึ่งสองสามเอ้า เอาเปิดเลย รอบ เฮ้ย เครื่องแน่น
ต้องดึงให้ดูไหม เครื่องยังแน่นนะครับ ไม่มีควันออกมาหรือว่า น้ำมันเครื่องกระเซ็นออกมานะครับ โอเค ก็ จบแล้วนะครับกับ Fortuner 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับ 4 wheel นะครับ สนใจยังไงก็สอบถามมาทางเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าพิมพ์ข้อความสอบถามมาได้นะครับ ราคาก็ดูในโพสต์นะครับ แล้วก็ จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม จะต่อรองราคาอะไรโทรมาดีกว่าง่ายนะครับ หรือว่าถ้าอยากมาดูรถก็นัดหมายมาได้นะครับ เดี๋ยวคุยกันในโทรศัพท์เนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ